ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้ออะไรแต่ไม่อยากจะเจ็บเองนะครับขอให้บอกมาเพราะว่าเราจะลองให้กลับมาอีกครั้งสําหรับการลองเครื่องดูดฝุ่นประจําเดือนคือต้องเรียวกว่าประจําเดือนแล้วนะเพราะรู้สึกว่าเรามีคือทุกเดือนจริงๆโดยครั้งนี้จะเป็นเครื่องดูดฝุ่น Hoover นะครับซึ่งแบรนด์นี้ถือว่าโด่งดังมากๆในฝั่งอเมริกาครับแน่นอนว่ามันมีความพิเศษกว่าเครื่องดูดฝุ่นหลายๆตัวที่เราเอามาลองตรงที่เขาสามารถที่จะดูดฝุ่น แล้วก็ถูกพื้นพร้อมๆกันได้ปกติที่ทําที่บ้านคือไงฮะก็ดูดฝุ่นไปเสร็จปับ๊บแล้วก็ค่อยถูกพื้นอีกรอบอันนี้ไม่ต้องทีเดียวจบแค่นั้นไม่พอถ้าเกิดว่าที่บ้านคุณมีลูกเล็กเด็กแดงที่แบบว่าชอบชอบทำหกนั่นหกนี่ลงบนพื้นตัวนี้ครับสามารถดูดได้หมดจะมามงมามา่มาซอสนู่นซอสนี่เพืเดียวเรียบร้อยแล้วพอดูดจบ ถ้าแปรงมันสกปรกไม่พอใช่ไหมไม่อยากจะล้างไม่อยากจะเปื้อนมือมีระบบล้างให้ด้วยอีกต่างหากไม่ต้องเปื้อนมือเองเลยเริ่มสนใจใช่ไหมก็เดี๋ยวเราไปลงองกันเลยดีกว่าครับผมว่าสรุปแล้วเจ้าตัว Hoover Jet ตัวนี้เนี่ยมันมีดีอย่างที่เขาบอกแล้วก็มีข้อจํากัดอะไรบางอย่างที่หลายๆคนควรจะต้องรู้ก่อนซื้อบ้างครับมาเริ่มจักทำความรู้จักเจ้า Hoover Jet กันก่อนนะครับว่าเครื่องมันเป็นยางงานังไงใช้งานอะไรได้บ้างกันก่อนนะ โดย feeling แรกที่เราได้ลองจับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีความเป็นอเมริกันชนมากๆมันมีความแข็งมันมีความแบบดุๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอารมณ์แบบเดียวกับออโต้บอทในในทรานส์ฟอร์์ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะแต่คือมันเป็นเอกลักษณ์ของทางเขาเลยอะ่ะซึ่งอันนี้ถ้าอยู่ดีแบบว่า,วาดีคืนดีเราลงมาแล้วเราเจอมันสามารถแปลงร่างได้เป็นหุ่นอะไรประมาณนี้ก็จะไม่ค่อยแปลกใจสักเท่าไหร่นะฮะค่อยๆจับมาประกอบแล้วกลายเป็นแบบนี้นะครับเราก็ทําให้เรารู้อยู่อย่างหนึ่งว่า โอ้น้ำหนักมันดูเดือดมากคือถ้าเกิดว่าแบรนด์อื่นๆที่เราเคยลองจับเครื่องดูดฝุ่นไร้าสายมานะครับก็จะแบบแข่งกันแบบเฮ้ยทำไงให้มันเบาน้ำหนักให้มันโลเซเหรือวนี้ให้มันใช้ง่ายๆแต่ของทางฮูเวอร์ครับน้ำหนักของเขา5กกิโลโโดูเดือดแต่ก็ยังดีตรงที่ว่าคือเขาจะมีการถ่วงน้ำหนักเนี่ยเอาให้ไม่ไปอยู่ด้านล่างไงทำให้เวลาที่เราลากๆมันถูถๆไปเรื่อยๆเนี่ยคือเราก็จะไม่ได้แบบว่าต้อง แบกน้ำหนักมันทั้งหมดแล้วก็ด้วยความที่ขนน้ำหนักอยู่ด้านล่างอีกอย่างเนี่ยที่มันเป็นข้อดีก็คือว่ามันสามารถที่จะเอามาตั้งอย่างนี้ด้วยตัวมันเองได้ซึ่งมันจะแตกต่างจากไอ้พวกตัวที่เอาน้ำหนักไอ้เอาพวกหัวมอเตอร์เนี่ยไปอยู่ตรงด้านบนใช่ไหมเพราะว่าถ้าอยู่ตรงด้านบนเนี่ยโดยมากมันจะตั้งไม่ค่อยได้หรอกแล้วก็มีความเสี่ยงที่ต้องล้มตลอดเวลาก็คือต้องเอาไปพิงทรงพิงเสาพิงผนังทกนี้ไว้แต่ตัวนี้เนี่ยก็เนี่ยแหละครับผมก็เรียกว่าอยุดตรงไหน ตั้งมันขึ้นไปเลยนั่นเองนะครับส่วนตัวด้ามตรงนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถปรับได้หราะคือถ้าเกิดว่าเป็นคนความสูงประมาณ170บวกลบ สิเซนผมว่าใช้งานได้ไม่มีปัญหาหรอกโดยตัวแบรนดของแทนจับตรงด้านบนตรงนี้นะครับผมก็จะมีหน้าจอบอกสถานะนะครับบอกว่าเราเปิดเป็นความแรงเบอร์ไหนอยู่หรือว่าแบตกำลังจะหมดหรือเปล่านะครับแล้วก็มีเป็นปุ่มเปิดปิดแล้วก็เลือกโหมดโดยทุกครั้งเนี่ยที่เราเปิดออกมานะครับผมมันก็จะตั้งอัตโ,ตโนมัติให้เป็นไฮก่อนเสมอซึ่งตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเพื่ออะไรอะ่ะทำไมทำไมถึงไม่ยอมตั้ง ค่าตั้งต้นให้มันอยู่ที่มีเดียมในเมื่อทุกคนก็มาแก้ใช้อันนี้เป็นหลักใช่ไหมเท่าที่สอบถามมานะครับก็เห็นว่าทางวิศวกรของคูเวอรเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดจากการที่มอเตอร์พวกนี้ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นมาจ่ายไฟให้แรงที่สุดริก่อนแล้วค่อยๆลดกำลังไฟลงมาเนี่ยมันจะเป็นการถนอมตัวมอเตอร์ที่ดีกว่าถ้าเริ่มมาน้อยเราอัดไฟขึ้นไปเนี่ย มอเตอร์ Motor, อาจจะพังเร็วขึ้นได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงด้านล่างนี้มันจะเหมือนเป็นตัวที่ให้กดอยู่นะครับผมก็จะเป็นการตรวเพื่อฉีดน้ําลงไปนะครับผมก็จะได้เป็นการถูพื้นไประหว่างการดูดได้เลยต่างหากนะครับสาหรับตัวหน้าจอที่บอกตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้บอกนิดน,นึงแล้วกันว่ามันจะไม่ได้มีบอกว่ามันแบตเหลือเท่าไหร่นะครับผมมันจะบอกแค่ว่าให้มันใกล้ๆกล้หมดแล้วจะขึ้นเตือนตรงนั้นเลยทีเดียวถ้าเกิดอยากรู้ว่า แบตเหลือเท่าไหร่เนี่ยต้องคอยมาเปิดช่องตรงนี้นะครับซึ่งเป็นช่องที่เราไว้สับเสียบแบตนะครับแล้วก็กดดูสถานะของตัวแบตเตอรี่ว่ามันเหลืออยู่มากน้อยขนาดไหนแล้วนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่ว่ามันสามารถที่จะถอดออกมาได้เลยนะครับเรียกว่าถเกิดว่าใช้ใช้งานอยู่แล้วแบตหมดไม่เพียงพอไงก็สามารถพอสวอปนะครับผมถอดเปลี่ยนทันทีได้นะครับโดยที่ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีประมาณ4,000ม ah ิลลิแอมป์ได้นะครับตรงนี้ที่เขาบอกก็คือเนี่ยอยู่ที่72วัตต์อาวนะครับเวลาตามที่เขาเคลมเอาไว้เนี่ยก็จะบอกว่า1ชาร์จนะครับผมใช้งานเนี่ยก็จะอยู่ที่มันราวๆ25นาทีเนาะนี่ก็ไปถึงตัวของเนี่ยแหละหัวดูดมอเตอร์แล้วก็ถังน้ำาตรงนี้นะครับผมตัวของเขาเนี่ยเขาจะมาเป็นแบบถังคู่ไงเป็นแทงคู่นะครับก็คือจะเป็นแทงสำหรับใส่น้ําสําหรับ พวกน้ำดีนะครับผมหรือว,ว่าน้ำยาที่เอาไว้สำหรับถูพื้นเราก็จะมีหนึ่งถังตรงนี้ก็คือจะเป็นถังเก็บปุ่นแล้วก็เก็บน้ําไปด้วยในตัวนะครับ <S <S ลองสังเกตได้ว่าถังน้ํอันนี้เนี่ยมันจะมีกลไกป้องกันน้ําร้นเอาไว้นะครับก็คือตัวด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับลูกลอยเนาะพอน้ํามันขึ้นมาสูงเยอะๆจๆน,นจุดจุดนึงเนี่ยตรงจุดด้านบนตรงนี้มันจะขึ้นไปปิดรูของลมผ่านนะครับผมก็ จะทาให้มันดูดไม่ค่อยเข้าแล้วตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นการบอกผู้ใช้ไปด้วยในตัวว่าโอเค้น้ําเต็มนะเอาไปเทก่อนอย่าใช้เพิ่มเดี๋ยวมันจะทําอันตรายกับมอเตอร์ได้นั่นเองแล้วก็ตรงด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นตัวของฟิลเตอร์ซึ่งก็เป็นตัวเฮปป้าแหละนะครับที่เอาไว้จับกองฝุ่น1ชั้นนะครับซึ่งเ่าที่ลองสังเกตมานะครับผมถ้าเกิดว่าเราดูดฝุ่นไปแล้วด้านล่างของถังนี้เนี่ยมันเป็นน้ําขึ้นมานะครับมันจะทําให้ฝุ่นหลายๆอย่างที่มันดูดขึ้นมาแล้วนะครับผมมันจะไป ตกอยู่กับไอตัวน้ําที่เราดูดไถ่ขึ้นมาตรงนี้ไปด้วยเลยนั่นเองก็เลยทําให้แบบฝุ่นเนี่ยมันจะค่อนข้างจะโดนเก็บกักเอาไว้อยู่ตรงนี้แล้วก็จะทะลุขึ้นไปถึงตัวของแฮปปาเนี่ยจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเนาะโดยตัวของแฮปปาตัวนี้เนี่ยเราสามารถดึงถอดออกมาล้างได้นะครับผมซึ่งรายละเอียดของเรื่องการล้างเนี่ยยังไงเดี๋ยวขอรวบยอดไปพูดทีเดียวแล้วกันว่ามันต้องทําอะไรอย่างไรบ้างนะครับทีนี้ก็มาถึงตัวของหัวดูดกันบ้างตัวหัวดูดตัวนี้เนี่ย ก็จะมีความพิเศษคือมันก็มีความใหญ่อ,อลังการอีกแล้วนะเพราะมันใหญ่ทุกอย่างจริงหัวดูดต,ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแกะเปิดออกมาได้นะครับผมนี่ด้านหน้าเราก็ดึงหัวแปรงนี้ออกมาได้นะครับผมจะไปถึงตากดแดดอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับไอตัวนี้ก็เช่นเดียวกันโดยตัวนี้มันก็จะมีเป็น,ปนตัวมอเตอร์ที่ทําให้ตัวหัวแปรงนี้ตรงนี้มันจะหมุนทําให้ดูดฝุ่นได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็นอกเหนือจากที่มันจะมีล้อใหญ่ๆออันแล้วมันจะมีล้อเล็กตรงนี้เอาไว้คอยประคองตรงส่วนของ หัวแปรงดูดอีกนะครับแล้วก็จะมีแผ่นนะครับผมที่เอาไว้สําหรับแปัดฟงปัดฝุ่นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งตรงนี้เนี่ยที่มันจะเป็นแนวยางนี้เอาไว้สําหรับในเรื่องของการรีดน้ํานั่นเองนะครับเวลาที่เราถูพื้นเนาะตัวหัวตรงนี้เขาไม่ได้ออกแบบมาว่าให้มันสามารถเปลี่ยนไปใช้หัวแบบนั้นแบบนี้ได้ครับคือมันโดนทํำขึ้นมาเพื่อการใช้งานแบบเพื่อถูพื้นโดยเฉพาะแบบจริงจังอะ โดยไอหัวไมโครไฟเบอร์ตรงนี้เนี่ยจริงๆเขาจะมีมาให้ทั้งหมด2แบบนะครับผมก็คือจะเป็นหัวไมโครไฟเบอร์ล้วนๆมันก็จะนิ่มๆหน่อยนะครับกับอีกแบบนึงเนี่ยเป็นแบบแข็งครับแทรกเข้ามาด้วยก็จะเอาไว้ใช้สําหรับพื้นผิวที่แตกต่างกันถ้าต้องการการขัดที่เยอะหน่อยนะครับผมหรือว่าเป็นพวกพื้นกระเบื้องอะไรมาเนี่ยจะใช้เป็นตัวอันนี้ที่มีเป็นแปรงด้วยเนี่ยก็โอเคนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าเขาให้ถาดมาทําไม เป็นที่ตั้งธรรมดาเหรอก็ไม่ใช่นะครับผมตะกี้ที่ผมบอกไงว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการล้างเนี่ยเขาจะให้ถาดตัวนี้แหละที่เป็น,นกลไกที่ช่วยทําให้มันล้างได้แบบสะดวกสะดวกนั่นเองทั้งหมดให้มาในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับผมส่วนอันนี้จะเป็นตัวน้ํายานะครับผมที่ในช่วงโปรโมชั่นจะมีแถมมาให้นะครับผมโดยที่เขาเนี่ยก็จะบอกแหละว่า เออให้ใช้เป็นน้ํายาของเขาเองเนาะอย่าไปใช้น้ํายาเป็นพวกน้ํายาล้างห้องน้ําน้ํายาถูพื้นต่างๆนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะไปทําร้ายระบบของตัวเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ได้โดยน้ํายาตัวนี้เนี่ยจะมีปริมาณอยู่ประมาณ175มลลิตรนะครับผมในราคา350บาทสําหรับการใช้นิดนึงแล้วกันก็ก่อนใช้งานประกอบทุกอย่างให้มันเสร็จเรียบร้อยให้ดีนะครับตรงถังเก็บน้ําดักฝุ่นเนี่ยจับประคอด้านหลังเอาไว้แล้วกดด้านหน้าเข้าไปจะมีเสียงกร๊ก ถ้าต้องการถูพื้นด้วยสามารถเติมน้ําเข้าไปที่แทงด้านหลังได้โดยเติมน้ำเปล่าลงไปก่อนนะครับจนถึงเส้นล่างจากนั้นเนี่ยก็เติมน้ํายาเพิ่มลงไปให้ถึงเส้นบนครับซึ่งแบบ small area เนี่ยก็ใช้ดูดห้องขนาด50าตรังเมตรได้แบบสบายๆอยู่นะหลังจากพูดไปนาน2นานแล้วนะครับผมแนะนำไปโอ้โหยาวนานมากก็ไปลองทดสอบกันดูเลยดีกว่าว่ามันจะใช้งานออกมาได้จริงได้ดีขนาดไหนนะครับ จากการทดสอบเจ้าตัว Hoover Jet นะครับจะเห็นได้ว่าการดูดฝุ่นแป้งเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับทีเดียวหายเกลี้ยงส่วนการดูดเศษขนมชิ้นเล็กๆก,ก็ทําได้ดีเช่นกันครับเศษขนมที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยอาจจะมีบางชิ้นที่หนากว่าความสูงของช่องลมนะครับจนดูดไม่เข้าต้องทําการดูดซ้ำเช่นเดียวกับพวกเม็ดลูกอมเนี่ยแหละแต่ก็ไม่แนะนําให้ไปดูดชิ้นใหญ่ๆนะครับผมเพราะมันมีโอกาสที่จะไปขัดกับตัวของหัวแปรงได้จนทําให้เครื่องมันเออร์เรอร์ไปเลย เราก็ลองดูดเหรียญกันบ้างครับซึ่งเจ้าตัว h o o v e r Jet เนี่ยสามารถดูดเหรียญบาทได้แต่ว่าจะไม่สามารถดูดเหรียญสิเข้าไปได้นะครับส่วนงานหนักๆเละๆอย่างการดูดมาราที่หกลงพื้นเนี่ยมีทั้งน้ํทาทั้งเส้นก็ดูดได้สบายๆนะครับผมหรือน้ําบัดลรมที่ทํหกก็ดูดจนไม่เหลือคราบเลยครับซอสมะเขือเทศก็เกลี้ยงแล้วก็ถูพื้นไปหมดเลยต่างหากส่วนช็อกโกแลตเนี่ยที่แห้งติดพื้นนะครับผมก็ทําได้แบบไม่เหลือคราบเลยครับผม ซึ่งหลังจากดูดใสต่างๆขึ้นไปหมดแล้วนะครับเราก็สามารถกดน้ําลงมาถูตามไปได้เลยซึ่งเมื่อถูเรียบร้อยเนี่ยพื้นก็จะไม่เหลือความเหนียวเหลือกลิ่นเอาไว้อีกครับจะหนักขึ้นกว่าเดิมอีกเนี่ยเป็นไข่ไก่ทั้งฟองเนี่ยก็ดูดขึ้นไปเริ่เดียวหายเกลี้ยงครับข้อควรรู้อย่างหนึ่งนะครับก็คือดูดของพวกที่เป็นน้ํํๆแล้วเนี่ยหัวแปรงอาจจะสกปรกหรือว่ามันได้นะครับก่อนถูยังไงควรต้องมีการล้างหัวแปรงก่อนอีกครั้งไม่งั้นพื้นอาจจะเป็นคราบได้นะครับ การถูพื้นของ Hoover ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าจะค่อนข้างเหมือนกับการเอาไม้็อบไปถูตามพื้นเลยมากกว่านะครับโดยที่มันเขาจะเทน,น้ําลงมานะครับผมแล้วก็ดูดน้ํามันกลับขึ้นไปได้นะครับผมแล้วก็ไอ้ตัวหัวแปรงก็จะชุ่มๆนิดนึงตอนถูพื้นเนี่ยเราไม่เปต้องกดตัวปุ่มปล่อยน้ำตรงนี้เนี่ยตลอดเวลาก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มันไม่ได้สกปรกเยอะเนี่ยก็ไม่ต้องกดเพิ่มแต่ถ้าตรงไหนดูแล้วฮ้ยโอเคที่ตรงนี้หืสอหก หรือว่ามีอะไรที่มันเป็นคราบเพืเ่อนๆหน่อยอยากได้น้ำาเยอะเนี้ยอันนี้เขากดค้างเอาไว้ก็ได้เหมือนกัน,นครับประมาณนี้นะครับผมสําหรับการทดสอบทั้งดูดธรรมดาแล้วก็การถูนะครับก็เรียกว่าคือมันใช้ได้จริงอะ่ะมันเวิร์กจริงสาหรับเรื่องของการเอาไปดูดพงดูดพื้นที่มันสกรปรกหนักๆอะไรประมาณนี้นะครับก็เร,เรียกว่าน่าจะเป็นจุดดี เจ๋งๆของมันเลยล่ะทีนี้พอใช้งานเสร็จแล้วนะครับก็ไปดูเรื่องของวิธีการทำความสะอาดสักนิดหนึ่งแล้วกันสําหรับการทาความสะอาดเนี่ยมันจะมีจุดที่ต้องรู้หลักๆนะครับผมก็คืออยู่3ส่วนอันที่1ต้องระวังนิดนึงนะครับผมเพราะว่าถ้าว่นดึงออกมาเนี่ยถ้าแล้วน้ํายังไม่หมดเนี่ยมันจะมีโอกาสที่น้ํามันกระจกระชอกจะอะไรพวกนี้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมคือโดนมาหลายรอบแล้วนะครับก็กะให้มันพอดีๆแล้วกันว่ามันจะหมด อะไรยังไงเมื่อ,อไหร่หรือถ้าเกิดว่ามันเหลือจริงก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าน้ํากับน้ํายาที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเอาไปใช้ล้างตรงหัวแปลงต่อได้นะครับส่วนไอ้ตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่าคุณดูดพร้อมถูเนี่ยมันก็จอกมามันจะมีความเละๆของของถังอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคือจากปกติเนี่ยมันจะเป็นเป็นเป็นฝุ่นธรรมดาแล้วมันก็แบบเทออกมาแล้วก็จบใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยพอมันมีน้ําด้วยมันก็จะแบบถ้าเกิดว่าฝุ่นเยอะๆหน่อยจะมีความคล้ายโคลนเลยละ่ะมีความแหย่มีความอีแล้วก็ คือเป็นฝุ่นอะไรมาเนี้ยจะติดติดอยู่เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี้ยก็ทคำความสะอาดแล้วจริงๆต้องมาเก็บงานตรงนี้ในบางครั้งด้วยเหมือนกันนะครับให้มันแบบสะอาดแบบหมดจดไม่งั้นเดี๋ยวคราบจะติดแน่นแบบยาวนานส่วนตัวผมเองละกันผมจะไม่เอาไปเทในพวกอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าเพราะว่าโดยมากท่อที่ต่อไว้กับบริเวณนั้นอ่ะมันจะไม่ใช่ท่อที่มันขนาดที่ใหญ่ไงไปเทลงไปเนี่ยก็มีโอกาสที่อาจจะทําให้ท่ออุดตันได้ยังไงอาจจะแบบไปเทที่ บริเวณท่อใหญ่ๆห,หน่อยท่อน้ําทิ้งต่างๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นทักโครงชักโรครกอะไรมานี้เนี่ยน่าจะปลอดภัยกว่านะครับแล้วก็พอเทนู่นเทนี้ออกมาเสร็จปั๊บก็เนี่ยเอาพวกสายชําระนะครับผมเอาน้ํานี้มาเทล้างมานิดนึงแล้วกันส่วนตัวเฮปป้าเนี่ยถ้าเกิดว่าดูแล้วมันมันยังไม่ได้สกรปรกมากก็เก็บเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับยังยังไม่ต้องทำความสะอาดแต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วเฮ้ยอยากที่จะทความสะอาดมันสักนิดหนึ่งก็เนี่ย ตามวิธีการของเขาเขาบอกว่าให้เอาเอาไปล้างน้ําธรรมดานะครับผมอย่าไม่ต้องไปขัดไม่ต้องไปอะไรพวกนี้นะโดยตรงนี้ทางฮูเวอร์เขาก็เตือนว่าจะต้องเอาฟิลเตอร์เนี่ยผึ่งให้แห้งไม่น้อยกว่า24ชั่วโมงนะครับเพราะถ้าฟิลเตอร์ยังเปียกหรือว่ามีความชื้นเนี่ยมันจะบวมขึ้นแล้วประสิทธิภาพในการดูดก็จะลดลงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคนอาจจะเข้าใจว่าเครื่องมันน็อกไปแล้วหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เสียครับก็แค่ต้องเอาฟิลเตอร์ออกมาพึ่งต่อให้แห้งก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับ ส่วนตัวหัวแปลงตรงนี้นะครับผมเขาก็จะมีเป็นวิธีการล้างหัวแปลงก่อนโดยที่แบบว่าผ่านศึกหนักๆมาอย่างนี้เนี่ยก็ให้เอามันมาวางไว้บนถาดแบบนี้นะครับผมจากนั้นเนี่ยก็ไอพวกนี้ต้องใส่เข้าไปด้วยนะอย่าอย่าถอนนะจากนั้นก็ไปตวงน้ํามานะครับแล้วก็เนี่ยเทใส่เข้าไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้ทําการดูดปั่นน้าน,นี้เนี่ยขึ้นไปเลย เลยท่าหนึ่งจริงๆเนี่ยก็ถ้าไม่ใช้วิธีนี้ไม่ต้องการที่จะมานั่งตวงให้วุ่นวายนะครับผมก็สามารถที่เอาน้ําใส่เข้าไปในถังตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมก็เนี่ยแหละใส่เราจะเป็นน้ําเปล่าก็ได้นะครับหรือว่าเถิดว่ามันมีน้ํายาเหลือก็ก็โอเคเนาะโดยที่เขาบอกว่าให้ใส่ไปนี้แล้วเนี่ยเราก็ให้กดปุ่มปล่อยตัวน้ำเนี่ยออกมาเป็นระยะเวลาประมาณ15วินาทีนะครับผมมันก็จะโดนปล่อยมาแล้วก็เนี่ยแหละมันก็จะมาปั่นล้างในตัวของหัวแปรงตรงนี้นั่นเอง พอทำความภาษาทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับผมเราก็เนี่ยแหละสามารถที่จะเปิดมันออกมานะครับอย่างนี้เอาตัวนี้ไปล้างน้ำอีกกรอบเดึงให้มันสะอาดนะครับแล้วก็ดึงเอาหัวแปรงตรงนี้ออกมาผึ่งลมให้แห้งโดยที่เขาก็จะมีทําที่วางไว้อยู่ด้านข้างนี้แล้วนะครับนี่เสร็จแล้วเอาไปวางไว้ที่ไหน ของบ้านซ่อนตามมุมก็ได้ไม่ต้องจงไม่ต้องเจาะตัวผนังบ้านเพื่อที่จะวางเจ้าจตัวฮูเวอร์ตัวนี้เอาไว้นะครับแล้วก็ตัวมันเองก็จะไม่ได้มีเป็นสายชาร์จสายเชิญอะไรพวกนี้เก็บเอาไว้เลยนะครับผมก็จะมีเป็นที่ชาร์จแบตของมันแยกออกไปอันหนึ่งนะครับทีนี้มาถึงช่วงเวลาแห่งการแชร์ประสบการณ์หลังจากที่เราได้ลองมันมาอยู่สักพักหนึ่งนะครับผมว่ามันเป็นอย่างไรบ้างอย่างแรกเลย มันหนักมากอย่างที่บอกไปในตอแรกนะว่าไอ้ตัวน้ําหนักมันเนี่ยคือ5กิโลแม้ว่ามันจะไม่ได้ดักหนามากแต่ถึงเวลาจริงๆตอนที่เราต้องแบบถไถ่อะไรประมาณนี้คือมันก็หนักอ่ะคือขนาดผมผู้ชายใช้ยังรู้สึกว่าเออมันดเดือดนะเอาให้ป้าแม่บ้านใช้แม่บ้านั่นบอกว่าเออป้าป้าป้าขอใช้แค่ชั้นเดียวป้าไม่สามารถแบกขึ้นแบกลงทุกชั้นได้อะไรประมาณนั้นนะครับจริงๆคนดูคลิปนี้ควรต้องเป็นคุณแม่บ้าน ซื้อไปให้คุณพอบ้านใช้นะครับแล้วบอกว่ามันหนักกระเตงเต็งช่วยดูดหน่อยแล้วก็ข้อ2นะครับผมที่รู้สึกว่ามันจะไม่เหมือนกับหลายตัวที่เราเคยจับมาถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันจะมีความอนเนกประสงค์กว่าตรงที่มันก็ถอดเปลี่ยนหัวเงี้ยอะเปลี่ยนไปแล้วเอาไปดูดม่านไปดูดโซฟาไปดูดอะไรก็ตามทีเนี่ยได้แต่ตัวนี้เนี่ยคือมันโดนออกแบบมาเพื่อ ดูดพื้นจริงจจังๆๆมากๆเราก็จะเจอปัญหาว่าบางทีเราต้องการจะแทรกมันเอาไปดดใต้ตู้ใต้นู่นใต้นี้อะไรมาเนี้ยคือบางทีเราก็ต้องแบบเอ้ยอ่ะกดลงไปให้มันลับๆหน่อยเพื่อที่จะสอดเข้าไปใช่ป่ะถ้าสังเกตดิเนี่ยพอกดไปเยอะเสร็จปั๊บเฮ้ยมันหัวมันจะกระโดดเรามันก็จะดูดบม่ได้เพราะนั้นเนี่ยคือมันจะมีองศามันจะลงไปเนี่ยได้แค่ประมาณเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าตู้มันลึกหน่อยเนี่ยมันก็เข้าไปแล้วก็ชนปังเรื่องเสียงเนี่ย ตัวนี้มันก็จะมีความดังอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่คือจะถามว่ามันมันดังจนน่าลำคามไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะเนาะแต่ว่าก็รู้สึกได้ว่าเสียงมันจะดังกว่าหลายๆตัวที่เราเคยใช้มานะครับแล้วก็อีกอันนึงที่รู้สึกว่าจริงๆอยากให้เขามีเพิ่มเติมอะ่ะอันนี้จริงๆมันก็ไม่ถึงกับเป็นปัญหาขนาดนั้นนะแต่ว่าคือด้วยความที่หน้าจอมันก็เล็กจิ๋วเดียวใช่ไหม มันไม่มีอะไรแจ้งเตือนอะไรขนาดนั้นอะอย่างอันนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่หัวแปลงเราก็ต้องมานั่งสังเกตเองว่ามันยังไม่ได้ใส่นะหรือไอที่เราเคยทํามาแล้วก็คือดูดไปแล้วมันไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ตัวนี้มันก็ไม่รู้คือมันไม่การใส่เซนซงเซนเซอร์ใดๆเอาไว้เลยอะระมัดระวังกันนิดนึงแล้วกันอย่างไอตัวฟิลเตอร์นี้ถ้ามันลืมใส่ขึ้นมาแล้วมันใช้ไปนานๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลายเป็นฝุ่นมันก็เข้าไปอยู่ในนี้ซัดโรสมอเตอร์มันจะพังเอานะครับผม แต่ก็ยังดีแหละที่ว่าเขาก็มีศูนย์บริการเลยพวกนี้อยู่เนาะโดยที่การรับประกันของเขาเนี่ยก็ยาวนานนะก็อย่างตัวเครื่องเนี่ยรับประกัน1ปีแล้วตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็รับประกันให้อยู่2ปีซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่เข็นกันเยอะเหมือนกันนะครับผมว่าเฮ้ยตัวแบตเตอรี่เนี่ยโดยมากเวลาเขารับประกันกันทีอย่างที่เราเคยเจออ่ะหกเดือนแต่อันนี้ของทางฮูเวอร์เขาบอกว่าเฮ้ยแบตเตอรี่เขาเขามั่นใจในคุณภาพมากว่ามันอยู่ได้อย่างยาวนานก็มีรับประกันได้แบบเนี่ยสปี ไปเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นข้อดีของเขาแล้วกันแต่ก็แอบ,บติงนิดนึงเนาะว่าแบตก้อนนึงเนี่ยจะใช้งานได้แค่ราวๆ25นาทีเท่านั้นเนี่ยก็ถือว่าหมดเร็วไปหน่อยถ้าเกิดว่าพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยอาจจะต้องซื้อแบตมาเพิ่มเพื่อใช้งานซึ่งการชาร์จต่อก้อนเนี่ยก็กินเวลาถึง3ชั่วโมงกว่าๆด้วยทั้งหมดก็ประมาณนั้นละกันสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับผมสรุปเลยละกันคิดว่ายอย่างไรกับเจ้าตัวฮูเวอร์ตัวนี้คือบอกเลยว่าผมว่ามันมันเจ๋งและผมก็ยังชอบมันนออยยู่่ืถ้้าจะซเี ผมว่ามันตอบโจทย์มากๆจริงๆสําหรับคนที่แบบเคยต้องการที่จะดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นในเวลาเดียวกันยิ่งเหอดว่าที่บ้านใครแบบชอบมีเด็กๆทําน้ําหกเลอะพื้นชอบถูพื้นเป็นประจําเช่นแบบว่าห้องครัวพื้นมันมันพื้นอันนั้นนี้มันเนอเน,อ,เน,อ,เนอคือเป็นคนรักการถูพื้นเนี่ยผมว่าตัวนี้มันตอบโจทย์จริงๆนะ นั่นแหละคือนิดนึงและกันก็อย่างที่บอกคือลองพิจารณาจากไอตัวข้อเสียที่ผมบอกไปด้วยแล้วกันว่าไอพวกนี้คุณรับรู้ก่อนแล้วนะคุณโอเคกับมันใช่ไหมถ้าโอเคผมว่าซื้อไปเพื่อเอาฟีเจอร์เรื่องดูดและถูตอบโจทย์มากจริงๆแต่ถ้าใครคิดว่าอันนี้มันทั้งหนักแล้วก็ทําได้แค่ดูดถูเนี่ยมันน้อยไปไหมจริงๆแล้วเนี่ยของทางฮูเวอร์เขาก็จะมีเป็นตัวของเบลดแม็กตัวนี้นะครับมีหัวให้เลือกเปลี่ยนแบบ ก็เต็มไปหมดอะอันนี้มันจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ที่มันเหมือนกับตามท้องตลาดเนี่ยต้องไปใช้ตัวนี้แหละตัวเบ a ดแม็กซ์นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือโดยราคาของไอ้เจ้าตัวกรูเวอร์เจ็ตตัวนี้นะครับผมเท่าที่เราลองมาสังเกตสังเกตดูเนี่ยราคามันอยู่ที่มันหมื่นไปลายๆจนถึง2 0 0 0 0ส่วนตัวเบ a ดแม็กซ์ตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่มันหมื่นกลางๆนะครับผมจนลงไปถึงเออหมื่นต้นๆก็แล้วแต่โปรโมชั่นในช่วงนั้นนะครับเราก็จะมีพวกโปรโมชั่นที่จัดการจับขายคู่ไอ้คู่นี้เนี่ยออกมาด้วยราคาจะอยู่ที่ประมาณราวๆ 20, ว่าบาท 2อ0หม2่นหนองหมื่ะไรมันเนี้ยคือกลายเป็นว่า2ตัว2 0 0 0 0ืตกตัวละหมื่นเนี่ยก็ไม่ได้แพงนะจากความสามารถของมันจากอะไรหลายๆอย่างของเขานะครับผมก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะหาเครื่องดูดฝุ่นสักเครื่องหนึ่งไปติดบ,บ้านไม่เสียอาจจะเป็น2องก็ได้นะไปติดบ้านเนี่ยก็เป็นออปชั่นที่น่าสนใจเลยโดยเฉพาะบ้านที่แบบมีเด็กเล็กนะครับผมหรือว่าทำอาหารอะไรเลอะๆเหนอะๆอะไรแบบนี้บ่อยๆผมว่า ความสามารถในการถูพื้นของเขาเนี่ยมันมันโอเคจริงๆก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากกดแชร์ไปบอกเพื่อนๆคนไหนที่ก็น่าจะตามหาอุปกรณ์ที่มันสามารถทําได้ทูอินวันแบบนี้เนี่ยไปบอกเขาหน่อยแล้วกันว่ามีอยู่บนโลกนี้นะครับผมเผื่อที่ก็น่าจะตอบโจทย์เขาแหละนะครับผมแล้วก็ท้ายนี้ก็ฝากกด subscribe ไปที่ช่องของลองให้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราน่าจะมีอะไรมาแกะกล่องมันอีกให้ดูแน่ๆแล้วก็น่าสนใจไม่แพ้ตัวนี้อีกแน่นอนนะครับ ไงรขครั้งนี้น่าจะประมาณนี้แหละอ๋อแล้วก็ฝากไปกดไลค์ให้กับ like Facebook Fanpage ของเราด้วยนะครับผมเพราะตรงนั้นเนี่ยก็จะมีเนื้อหาคนละแบบกับบน YouTube เลยล่ะนะครับผมแค่นี้นแหละจบแล้วนะครับผมสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแบบแล้วครับสวัสดีครับ